ครับสวัสดีครับผมปานเดชเกตวิเชียร จากสาขาแกลงนะครับ เชื่อว่าทำไมต้องเลือกมาทำหลักสูตรของ Smart Brain นะครับคือผมได้ดูหลักสูตรของก่อนเริ่มแรกนะคือได้ดูหลายยี่ห้อหลายเจ้าเหมือนกันนะครับก็ถูกใจหลักสูตรของ Smart Brain ก็ตรงที่มันเป็นหลักสูตรพัฒนาสมองนะครับ เพิ่มสมาธิให้นักเรียนนะครับเด็กที่มีสมาธิสองฝั่งฝั่งขวาฝั่งซ้ายสัมพันธ์กันนะครับเด็กพวกนี้ก็จะเก่งกว่าเด็กอื่นๆนะครับ ผมเปิดมาครบแล้วปีนี้เป็นปีที่7นะครับก็จะมีต่อสัญญาต่อไปอีก5ปีนะครับ ผลตอบรับของการทำธุรกิจนี่ถือว่าดีมากนะครับ ทุกคนที่อยู่ในอำเภอแกลงเนี่ยรู้จักเราหมดเลยนะครับ ทุกคนที่เคยได้เรียนแล้วนะครับผู้ปกครองก็จะนำลูก บุตรหลานมาเรียนต่อเราเรื่อยๆนะครับ การทำตลาดตอนแรกๆก็นะครับ มีการแจกโบรชัวร์นะครับลงสปอตวิทยุแต่ตอนนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับเป็นตลาดที่ ได้จากปากต่อปากซะมากกว่านะครับผู้ปกครองบอกต่อกันนะครับ ผลการเรียนนะครับของน้องๆที่เรียนจาก Smart Brain มาแล้วเนี่ย 90% ขึ้นไปนะครับเรียนดีขึ้นเยอะเลยนะครับไม่ใช่เฉพาะวิชาคณิตศาสตร์ทุกวิชาด้วยนะครับเพราะว่าน้องมีสมาธิในการเรียนทุกๆวิชาเลยนะครับผลการเรียนก็ดีขึ้นมากๆเลยนะครับ การตอบรับจากผู้ปกครองโดยรวมเนี่ยถือว่าดีมากเลยนะครับผู้ปกครองก็จะมาให้คำยินดีชื่นชมกับนักเรียนในสาขาแกลงพอสมควรนะครับ ขอบคุณมากครับ